สวัสดีครับ สวัสดียามเย็น พอดีวันนี้จะมีคน จากชัยภูมินะครับ มารับแบตเตอรี่ ถึงบ้านเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็มารออยู่ หน้าบ้านน่าจะหลงทางนะครับเพราะบ้านบ้านผมมาอยู่ในป่า เดี๋ยวเดินไปดูก่อน น่าจะใช่คันนี้หรือเปล่า พี่ที่มาจากชัยภูมิครับ
ได้
เอาอยู่นี่อยู่นี่ <laughs> อ่าถอยกลับมา เอาแต่เป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพนะครับ ป้ายทะเบียนกรุงเทพ นี่ครับ อันนี้ลงทุนมาจากชัยภูมิเลยนะครับ จอดเทียบนี่เลยครับ โอ้ฉายเดี่ยวมาด้วย แต่ว่าเป็นป้ายกรุงเทพนะครับผม กรุงเทพมหานครป้ายแดงด้วย รถสีบัตรบัตรใจดี
ไปที่มาหลงเลย
<laughs> มาคนเดียวด้วย
เออ
โอ้สุดยอดครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะขึ้นไปบนบ้านก่อนครับผม
เออ
ก็อยู่แบบกลางทุ่ง
เออ
เมื่อกี้แสดงว่าเข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้วไม่ถึงถามลุงเนี่ยลุงเนี่ยแกบอกว่า
<laughs>
มีตรงนู้นมีเอ๊ะผมก็ถามว่า ที่เขาขายแบตเนี่ย
ผม ผมลืมบอกว่า ถ้าบอกว่าบ้านหมอนนท์เขาจะรู้จัก
อ๋อ
ผมลืมบอก อ่ะเข้ามาก่อนครับผม
เออ
อ่า
โอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยัง <laughs> อันนี้ระบบผมที่ติดไว้
เออ
ตัวนี้มันเป็น แคล บี ครับตัวนี้
อืม
อินเวอร์เตอร์ ห้าพัน วัตต์ ที่บ้านเป็นระบบแบบไหนครับ
ผมยังไม่นั่นลงเลยผมก็เอาแค่สิบสองโวลต์ไปใส่อินเวอร์เตอร์ตัวเล็กๆใช้ไฟในสวนอยู่
อ๋อ
ตอนนี้มันมีไฟใช้ไง
มันมันมีไฟฟ้าเข้าถึงไหมครับ
ยัง
อ๋อ ถ้าไม่มี ไม่มี สี่สิบแปด โวลต์จบกว่าครับ
อืม
จบกว่า พัดลมตู้เย็นอะไรแบบหุงคงหุงข้าวได้สบาย สี่สิบแปด โวลต์
อืม อยู่พอดีไอ้ เขาบอกว่ามันมีโครงการไฟขยายเขตมาแล้วล่ะแต่ว่านี้ผมอะอยากจะใช้นี่ไปก่อน
อ๋อ
อยากจะใช้แค่ตู้เย็นเฉย
ครับ อ่ะส่วนแบตมาดูครับ
คือเราไม่ได้
แบตอยู่นี่
เราไม่ได้ใช้
อันนี้ อันนี้ห้องพักผมแต่ว่าก็จะรกๆหน่อย
เออ
<laughs> ก็เล่นอยู่คนเดียวนี่แหละ
อืม
อันนี้เพิ่งประกอบเสร็จวันนี้ครับ
อืม
นี่เป็นของ Samsung
อืม
Samsung ดี เอส ไอ วันนี้ อันนี้
ไอตัวที่ผมสั่งไว้ตัวไหน
นี่แหละครับ นี่เพิ่งประกอบเสร็จเมื่อตอน
อ๋อแต่ว่า
จะบ่ายๆไม่ครับ
มันยังไม่ได้มีใส่กล่อง
อันนี้จะมาเป็นโมดูลแบบนี้เลย อันนี้ของ Samsung
อ๋ออ๋อซัมซุงอ๋อมันมันแพ็คมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับผม เป็นโมดูลแบบนี้เลย
อ๋อแต่ว่ามันต้องมีฝาอีกทีนึง
ยก ครับ
อ๋อโอเค
แต่รุ่นนี้จะเป็น เค แอล บี
อืมอืมอืม
รุ่นนี้ราคามันจะสูงกว่าอยู่แล้ว
อืม
แต่ที่ผมใช้อยู่ตัวนี้มันก็
มัน
NMC เหมือนกันครับ แต่ว่ามันคนละคนละยี่ห้อว่างั้นเถอะ
แอมมันเท่ากันไหม
แอมไม่เท่าครับ ตัวนี้มัน เก้าสิบสี่
อืม
ตัวนี้ หนึ่งร้อยแต่ถามว่าดึงใช้งานได้เท่าไหร่
อืม
หนึ่งร้อยห้า แอมป์ ที่เขาวัดในห้องแลบนะครับ
อืม อ่า
ตัวเนี้ย ถ้าใช้เป็นก็ยาวๆสิบกว่าปี
อืม
ดึง ดี โอ ดี ไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ชาร์จก็คือ สามสิบ แอมป์ ต่อหนึ่งชั่วโมง
เอาชาร์จสามสิบ
ครับผมแต่ระบบ
อืม
สี่สิบแปด โวลต์ถ้า สามสิบ แอมป์นี่ประมาณ หก แผง แผงประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ หก แผงได้
มันมันเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอัพแต่ตอนนี้จะว่าจะใช้นี่ไปก่อน
อันนี้เอาไปใช้กับ ยี่สิบสี่ โวลต์หรือไงครับ
เออมันมีพอดีพวกให้ U ยู พี เอส มาเนี่ย
อ๋อ ยู พี เอส ครับ
อ่ามันเป็นยี่สิบสี่โวลต์
ครับผม
ก็เลยว่าจะเอาไป เผื่อน่าก็จะไปไปพ่วงมัน
ได้ครับ
เออให้ให้มันเป็นสองร้อยสองร้อยแอมป์ไป
ถ้าเป็นยี่สิบสี่โวลต์ได้ ได้ครับผม
อืม
ตู้เย็นก็รันยาวๆได้
อืม
ตู้เย็นกี่คิวครับ
ก็จะเอาตู้เย็นเล็กๆนี่แหละจะใช้งานไปก่อน
ครับผม
คือถ้าต่อไปก็อาจจะมีเพิ่มใหม่ก็อาจจะซื้อไอ้นั่นใหม่
ครับผม
ตัวนี้จะเอาไปใช้ตัวนี้ก่อนเฉยๆแต่นั้นเราก็ต้องมาซื้อแบตเพิ่มแล้วเดี๋ยวค่อยเอาอินเวอร์เตอร์ลงให้มันครบไปเลยสี่แปดโวลต์
ครับผม ครับ ก็ถ้าใช้
นะ
ยู พี เอส ไปก่อนก็ได้
อืม
เรามีงบก็ค่อยจัดระบบ สี่สิบแปด
ใช่
เราก็ไปต่ออนุกรมกันได้ครับผม
ใช่ตอนนี้ผมเพิ่งมา อยู่สวนไงมันยังไม่ลงตัวก็เลยจะเอาไฟใช้ก่อน ไม่มีไฟใช้
ครับผม แต่ถ้าไม่มีไฟฟ้านี่ผมว่าโซลาร์เซลล์คุ้มที่สุดละ สำหรับคนที่มีไฟฟ้านะครับ
เออ
คุ้มที่สุดละ บ้านผมไฟมันตก เดี๋ยวดับ
อืม
แอร์ผมพังไปสองตัวแล้ว
เนี่ย
แอร์อินเวอร์เตอร์
เออ
ผมก็เลย เอายังไงดี ผมก็เลยศึกษาโซลาร์เซลล์แล้วก็มาลองติดตั้งดู
มาก็ขอเกษียณที่โรงงานมาก็เมื่อสิ้นเดือนเนี้ยก็เลยกลับมาบ้านแต่วันที่สองแล้วก็อยู่สวน เดินระบบอยู่ ก็ทำร่วม
อ่ะ อันนี้ผมก็เอาแบตลงกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ยสามทุ่มสี่ทุ่มแล้วมั้งเนี่ยผมว่าสี่ทุ่มหรือยัง
สามทุ่มสิบหกนาที
สามทุ่มสิบหกนาที วันนี้ก็ มาจากชัยภูมินะครับผมมา รับแบตที่บ้าน แล้วก็วันนี้นอนที่บ้านด้วย <laughs>
ขอพักหน่อย
วันนี้ก็นอนที่บ้านด้วยครับวันนี้มีแขกครับ มีแขกมาพักที่บ้านนี่ก็ลงกล่องเรียบร้อยแล้ว พรุ่งนี้ ค่อยออกเดินทางนะครับเพราะว่ามันมืดแล้ว ให้พักที่บ้านนี่แหละก็พักห้องพระครับไม่ต้องกลัวผีหลอกบ้านผมมีพระเยอะ <laughs> ผีไม่มีหลอกครับ นี่ก็ รู้จักกันทาง YouTube เนาะ
ครับ
ได้ติดตามมาจาก YouTube นะครับเป็น เอฟ ซี YouTube เหมือนกัน ก็เลยมาวิ่งมาจากชัยภูมิครับ แล้วช่วงนี้ก็โควิดระบาดด้วยเดี๋ยวออกไปข้ามคืน เขาเอาไป <laughs> เอาไปกักตัวจะได้กลับบ้านไม่ได้สิบสี่วัน แล้วก็รถป้ายแดงซะด้วยครับผม วันนี้ก็เลยให้พักที่นี่ก่อนนะครับ นอน ห้องแอร์นะครับห้องแอร์กับห้องพระ ห้องนี้จะเป็นห้องสาธารณะเพราะว่า <laughs> ผมประกอบแบตด้วยอะไรด้วย อ่ะวันนี้ผมก็มาถ่าย ให้ดูเล่นๆนะครับผม ส่วนใครจะแวะมาพิโลกมาหาผมก็ได้นะครับมาดูระบบโซลาร์เซลล์บ้านๆที่ผมใช้งานอยู่ วิธีการต่อแบบบ้านๆ ไม่ต้องทฤษฎีเยอะเอาแบบภาคปฏิบัติที่มันใช้งานได้ สามารถมาปรึกปรึกษาได้ฟรีนะครับจะมานอนที่นี่ด้วยก็ได้บ้านผมมีห้องพัก แต่ว่าแจ้งล่วงหน้าก่อนจะมาเมื่อไหร่จะได้ไปทำความสะอาดให้ ห้องพักก็จะสามารถนอนได้ยี่สิบคนนะครับ มีห้องน้ำในตัวมีแอร์ให้สองตัว ครับผม อ่าวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ อ่านี่ก็เช้าแล้วนะครับผมหกโมงกว่าแล้ว ก็เดี๋ยว จะเดินทาง กลับ ชัยภูมิแล้วนะครับผม นี่ก็เตรียมของขึ้นรถวันนี้ได้ของไปนะครับก็มี เอ บี ที สี่สิบ แอมป์ไปนะครับบอร์ดชุดควบคุมการชาร์จ แล้วก็ได้อินเวอร์เตอร์ไปนะครับผม อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ ห้าพัน วัตต์ แถมยาสีฟันสมุนไพร ย.ยักษ์ เขี้ยวใหญ่ไปด้วยนะครับอันนี้ <laughs> ห้าพัน วัตต์ เช้าแล้วเดี๋ยวก็เดินทางครับ เมื่อคืนก็นอนหลับสบาย เปิดเปิดแอร์ให้จะหนาว
ขอบคุณมากเลย
<laughs> ครับผม ก็ได้นี่ไปด้วยนะครับนี่ยี่สิบวัตต์ ไฟ โคมไฟถนน อ่าอ่า เก๋งขับรถคนเดียวไม่ง่วง หรือว่ามีง่วงบ้าง <laughs>
ไม่ครับ พอได้กลางวัน
อ๋อหลับกลางวันด้วย
เออไม่ไม่ผมส่วนมากจะชอบขับรถ ไปได้เรื่อยๆ
อันนี้เป็นตรงนี้ อันนี้ครับแบต อยู่ในรถ บ่อนี้มันอ๋อมันรัดไว้แล้วเนาะไม่ร่วงเนาะ
ไม่ร่วงไม่ร่วง มันยกได้
เนี่ยใช้รถคุ้มเลย นี่ไปแล้วจะไปเที่ยวชัยภูมิแล้วแบต ก็มารับเองก็ดีอย่างครับเรา ไม่ต้องกลัวขนส่งการกระแทกอะไร เดี๋ยวผมไปเอาการกระแทกมาใส่ให้สักอันดีกว่า
ครับ
อันนี้บรรยากาศหน้าบ้านนะครับมี กาแฟขนมปังเอายังไม่ได้กินขนมปังเลยเนี่ย กาแฟยังกินไม่หมดเลย <laughs> เดี๋ยวใส่กันกระแทกให้ อ่ะสบายแล้วไปเที่ยวชัยภูมิกัน NMC นะครับ อันนี้คือยิงตรงกับชัยภูมิเลย
ใช่อันนี้
กี่ชั่วโมงครับขับขับรถมา
มามาทางเขาค้อที่มันจะหลายชั่วโมงกันนะสี่น่าจะสี่ชั่วโมง
เอ๊ะมันออกทางออก
แต่ถ้าจะ ออกทางนี้ผมจะออกทางนี้ที่มันขึ้นเขาไงขึ้นเขาลงเขาก็ยังแวะไปเที่ยวด้วย
อ๋อครับ
แวะไปเที่ยวดูเขาคงเขาค้อด้วย
วันนั้นผมไป ไปทางชุมแพมั้งไปโผล่ชุมแพ
โอ้เขา
หรือว่าไปคนละทาง
มันคนละทางอันนี้มันออกทางเนี้ยอะไรนะ ไอ้ตรงเขาค้อ
ครับ
ไอ้ไม่ได้ขึ้นน้ำหนาวใช่ไหมมันก็ลงมาทาง ทางลัดภูทับเบิกอะ
ครับครับอ๋อ
แต่วันนี้มันขึ้นเขาลงเขาหน้าดูเลยโอ้
ต้องฝีมืออะ
มันเลยช้าไง
ต้องฝีมือแหละครับอะ
โอ้โห วิ่งกันเป็นร้อยอะลงเขา
<laughs>
ขึ้นเขาลงเขานี่เราจะไปนี่มันทางลาดใช่ไหมทางลาดแล้วเราก็จะวนเข้าไปอย่าง
ครับ อันนี้จะเข้าทางไปทางอะไรนะพิจิตรเหรอ
พอดีคน เออไปทางพิจิตรออกชุมแพออกไปตรงนู้นอ่ะออกออกไปทาง
พิจิตร ออก
ภูทับช้างอ่ะ
อ๋อครับผม
แล้วก็จะทะลุ
อ่าถ้าทางทางนั้นจะดีหน่อย
เออมันนี่มันทางลาดไงมันก็ไป
ครับ
มันขับได้เร็ว
ครับ
ไอ้ตอนนี้ขึ้นเขาลงเขาแล้วมันติดรถติดอะไรบางทีขึ้นเขา
ครับ ง่วงก็แวะพัก อย่าฝืนนะครับขับรถยนต์นะ
อืม ครับ
ไม่ได้ผมเคยมาแล้ว วันนั้นผมขับไปนะไปบุรีรัมย์อ่ะไปกลับนะครับ
เออ เออ
ไปกลับอ่ะ สิบแปดชั่วโมงอ่ะ
โอ้โห
ผมหลับในอ่ะ
เคย
บึดไปเลยอ่ะ
เคยขับ เคยขับเล่นหลับในก็เคยนะแต่ว่า
รู้เลยโอ้โหมันทีหลังไม่เอาละ
มันมันหลับไปแป๊บนึง โอ้โหตื่นขึ้นมาแล้วมันตูดรถสิบล้อแล้วเกือบไป
อืม
แต่นั้นมาเลยไม่ฝืนแล้ว
อย่าเลยครับไม่ได้มันไม่มันคือแอร์มันก็เย็นอยู่แล้ว
เออ
แล้วมันไปที่แบบร่างกายมันไม่ไหวมันหลับเลยผมโดนมาแล้ว
ใช่
เข็ดเลยที่หลังไม่เอาแล้วแวะปั๊มอย่างเดียว
ถ้าถ้าง่วงแบบนี้ไม่ไม่
ครับ
พอเราก็ไม่รู้จะรีบไปไหนเราก็
ใช่ใช่มันไม่คุ้ม
พักนอนได้
ผมหลายหลายรอบไล่หลับในเนี่ยเข็ดแล้วไม่เอาละ นะมาดูบรรยากาศยามเช้ากันนะครับผม หกโมงหกโมงสิบเจ็ดนาทีแล้ว มีเสียงนกร้องบ้านผมธรรมชาติอยู่แล้ว เช้ามาก็ไฟเหลือครับ เปิดแอร์ยังไม่ได้ปิดนะตอนนี้ เอาลืมอะไรหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวไปดูก่อน
อ่าโอเค
มีอะไรลืมหรือเปล่าครับ
อย่างเดี๋ยวเราไปเช็คเลย
มาเที่ยวได้เลยมาแวะพักได้
เออ นั่นแหละ เดี๋ยวมีอะไรจะแวะไปเที่ยวกัน
ถ้ามาแจ้งผมสักวันนึงเดี๋ยวผมจะไปทำสะอาดห้องนู้นให้
เออ อ๋อ
อันนั้นสะดวกสบายแน่นอนตีลังกาได้
เออไม่เป็นไร นี่ก็สบายสบายนอน
<laughs>
ผมเป็นคนนอนอยู่ง่ายนอนง่ายอยู่แล้ว
เงียบปิ๊บกลางคืน รถนี่แทบไม่มีวิ่งครับ
อืม
เงียบที่นี่ บ้านนอกของแท้ เดี๋ยวว่าบ้านนอกไปก็ไปบ้านนอกได้มันอยู่ใกล้เมืองอยู่
อืมอยู่ใกล้เมืองอยู่นี่
ถ้าวิ่งจากบ้านผมไปเข้าเมืองก็ประมาณสิบสามกิโล
เออ
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่
พอๆกับที่บ้านไม่ใช่ภูมิบ้านบ้านแม่
ครับ
มันก็ห่างจากเมืองประมาณสามกิโล
อันนี้แมว โอ้ แมวมาแต่เช้าไม่ใช่ไม่ใช่แมวผมนะแมวบ้านพี่สาวมันชอบมานอนเล่นแถวนี้แหละ เนี่ยฝนเล็บฝนเล็บ ยังไม่ได้ตัดหญ้าเลยผมฝนตก หมากก็งามงามดูออกลูกอ่ะ คนแก่มันก็เอาไปกินได้ บรรยากาศยามเช้า
ปลูกหมากปลูกต้นไม้
ทำอะไรกับสวนสวนเล็กๆหน้าบ้าน อันนี้ก็จะไม่ทำงานแปดแปดโมงแหละทำงานอ่ะปั๊มผมอ่ะ มันเป็นปั๊ม ดี ซี สิบสองโวลต์ ที่ผมใส่ไปเนี่ย
มัน มันต้องรอ
แปดโมง
นี่แผงใช้แผงอย่างเดียวใช่ไหม
ใช้แผงอย่างเดียวครับอันนี้ใช้ผ่าน
อืม
ผ่านชาร์จเจอร์นะผ่านผ่าน แบต ดึงจากแบต
ผมดึงแบตมาใช้
ใช่ครับ มันก็ ต่อจากช่องโหลดไง เอาช่องโหลดมา ผมก็ตั้งเวลาคือแปดโมง แปดโมงทำงาน้
โอ
สี่โมงเย็นปิด
อืม
ตั้งผ่านไอตัวโหลดชาร์จเจอร์
โหลดชาร์จเจอร์เนี่ยมันนั่งได้
ตั้งได้ครับ
นั่งได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไม่ครับถ้าเป็นของ ไอ้รุ่นเนี้ยมันตั้งเวลาไหนก็ได้
อ๋อมันตั้งเป็นนาฬิกาเลย
แต่ว่า ใช่ครับผมสามารถตั้งได้แล้วปรับค่าได้แค่มีไอ้ตัวกล่องดำๆมันอ่ะ
อืมผมว่าไอ้นั่นมันเห็นบอกหนึ่งศูนย์ถึงยี่สิบสี่ผมก็ยังงงนะ
อ่าแต่ถ้าเป็นแบบทั่วๆไปก็คือ ตั้งยี่สิบสี่หรือสิบสองแต่อันเนี้ย
เออ
มันตั้งเวลาได้เลยจะเอากี่โมง
โอ้อย่างนั้นแสดงว่ามันมีนาฬิกาเนี่ย
ใช่ครับผม
อืม
เราตั้งได้เลย ผมก็ตั้งกับแปด แปดโมงเช้า
อืม
สี่โมงเย็นก็ปิด
อืมอืม
เราไม่ต้องกังวลกับมันเพราะว่า น้ำเนิ้มผมก็ เติมเองไงเพราะมันมีลูกลอย
อืม
ประมาณสักแปดโมงเนี่ยแดดมาปุ๊บ ดอกบัวผมบานแล้ว
เนี่ย
<laughs> สวนหน้าบ้าน
โอเคหกโมงยี่สิบแล้วจะขอตัวจะลา
ครับผม ได้ได้ครับผม
กลับบ้านละ
แวะมาเที่ยวนะ
อ่าเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวมาอ่า
ได้ครับผมมาปรึกษาได้ครับระบบโซลาร์เซลล์ติดขัดอะไรตรงไหนถามผมได้เลย
อ่าโอเค เดี๋ยวมีอะไรก็โทรมาหา
ครับผม ขอเดินทางปลอดภัยนะครับผม
ครับ เดี๋ยวดูระบบกันถ้านั่นก็เดี๋ยวก็จะโทรมา
อันนี้ป้ายป้ายแดงด้วยบอกหวย <laughs> กลับถูกเนาะ
รู้รู้
ครับผม อันนี้จำบ้านได้แล้วนะ
รู้แล้ว
<laughs>
แล้ววนวนจนมีประสบการณ์แล้ววน
ครับผม เอาหลบหลบแบ็คหลบเร็วนี่หมามันท้อง
เออ
นอนกลางถนนอีก เดินทางปลอดภัยครับผมสวัสดีครับ
ครับ
อ่าไปแล้ว ได้มานอนพักพิโลกหนึ่งคืนนะครับผม นี่ก็เดินทางกลับละ แบ็คมานี่เร็วหลบหลบรถหลบรถเร็ว นี่หมามันท้องอยู่ มาเร็ว หลบรถ เนี่ย เอ้า <laughs> หมาไม่กลัวรถเลย อีซูซุ คลิปนี้ยาวหน่อยนะครับเพราะว่าเอาไว้เป็นข้อมูล เอาไว้แชร์ประสบการณ์กันนะครับก็ใครสามารถมาปรึกษาระบบโซลาร์เซลล์บ้านๆที่ผมใช้งานอยู่หรือ จะซื้อแบตเตอรี่ครับปกติผมไม่ได้ขายหรอกผมชอบประกอบเล่นก็มาเอาได้ มาปรึกษาระบบได้นะครับผม นี่ก็เดินทางกลับชัยภูมิละ อ่าวันนี้ก็สวัสดีนะครับ